สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับนะคะ ทางช่องมด Channel มดมัด Channel ช่างเตานำโชคนะคะเมื่อนี้นะคะมาพ้อกับน้องมดนะคะ ในคลิปปู่อยู่กู่แก้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันกระซื้อนะคะจ่ายเครื่องก็ต้องเอานะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่า ตัวเลขของปู่แม่นมากนะคะท่านผู้ชมนะคะงวดที่แล้วฟาดไป800,000นะคะท่านผู้ชมนะคะลางคนก็เจ้าได้เป็นล้านค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าปู่เน้นย้ำให้14ล่างเม็ดเดียวมื้อนี้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาด่วนๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะน้องมดขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมดนะคะ ในการนำเสนอคลิปต่อๆไปนะคะท่านผู้ชมอยู่ไสหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่สกลหนาวแห้งนะคะท่านผู้ชมหนาวคักนะคะเบิ่งจากการแต่งตัวของมดโลดนะคะท่านผู้ชมนะคะ เมื่อวาน9องศาค่ะมื้อนี้12องศา เออดีขึ้นกว่าเมื่อวานจักหน่อยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า หนาวอะค่ะท่านผู้ชมนะคะ หนาวอีหลีหนาวแห้งนี่แหละค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
อันนี้แม่นบ่ที่ถามหา
ค่ะ
แม่นบ่เอา
เออ ค่ะ
ไป ไปไปข้างนอกไป
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมดแหน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้องมดพาท่านผู้ชมโทรหาปู่อยู่กูแก้วนำกันเลยนะคะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565นมัสการค่ะปู่
เออ มาเลย
ค่ะ ปู่ว่างบ่ค่ะ
ว่างอยู่
ค่ะมื้อนี้อันคือเห็นปู่อั่นปล่อยตัวเลขล่ะค่ะน้องมดก็เลยจะโทรมาขอตัวเลขปู่ค่ะแต่ว่าจะ
โอ้ ปล่อยไว้เลยเนาะ
ค่ะ
รหัสปล่อยผู้ดีแบบ คุณแบบนี้ รหัสมากก็ปล่อยแล้วเพราะว่ามัน
ค่ะ
กูก็บอกอยู่ทั้งนั้นอันนี้บอกนุ่มบอก ไอ้ซี่ก็บอกเบิ้งหมดแม่เขาว่าแซ่ๆอยู่หรอกเขาเบิ้งลงหมดเลย
ค่ะ
นะ ก็เลยได้ปล่อยซะเมื่ออื่นยังติดจุดทูป
ค่ะ
เอา
แต่ว่าน้องมดจะเข้าไปหาปู่อีกรอบอยู่เด้อค่ะ
เอาไป
เพราะว่ามี FC ฝากเงินมาทำบุญนำอยู่ค่ะ
เออสาธุโมทนาสิโตเอาลูกบอกไม่สิมาเมื่ออื่นมีเอาเดี๋ยวนี้
ค่ะ จดเอาก็ได้ค่ะปู่
เออเราก็คือเมื่อกี้นี่แหละเนาะเนี่ย14 14เนี่ย
ค่ะ
14ตัวเดียวลูกบอกด้วยว่า
ค่ะ
เอาวิ่งบน
วิ่งบนค่ะ
2กับ0
วิ่งบน2กับ0ค่ะ
เก่ง0วงกลม0
วงกลมที่0เนาะค่ะ
3ตัว
ค่ะ
205
205ค่ะ
620
620ค่ะ
05 2ตัวบน
05
25
25
20
20
06
06
26ตัวประกอบมันเนี่ยเพราะว่าเดือนแรกมันหลายตัวได้มันได้แยกกับลำ
ค่ะ
แยกลำมันเข้ากันบ่ได้เพราะอันนี้มันจริงตา05
เน้นศูนย์
วง 05เลย
เน้น05เนาะค่ะ
ล่างบานนี่
ล่างค่ะ
ปล่อยคือกันไปเลยเนาะบอกว่าปล่อยกันนั่นแหละ ล่าง วิ่ง3กับ5
ล่างวิ่ง3กับ5ค่ะ
จับเป็น3
เก่ง3เนาะค่ะ
35
35ค่ะ
36
36ค่ะ
30
30ค่ะ
33
33ค่ะ
กัน38ตัวกัน38
กัน38เนาะค่ะ
วงกลม35ตัวเดียว
วงกลม35ตัวเดียวเลยเนาะค่ะ
เน้นไปเลย เบียดไป14นี่แหละ
ค่ะ
เลย
ค่ะสามตัวเด้อค่ะปูเด้
เก่งนะละแต่ที่เก่งเราเก่งห้องเนาะ
ค่ะ สามปูสามตัวเด้อค่ะปู
นั่นแหละเป็นยังไง FC ก็ดีน้ำไหลอยู่บ่นั่งหมดเลย
ค่ะ
ว่า FC เห็นยังมีโชคมีหมานน้ำอยู่บ่
ค่ะก็เจ้ากับมานอยู่เด้อค่ะก็เจ้าก็เขามาคอมเมนต์ก็เจ้าก็บอกว่าตามปูให้ในเด้อน้องมดว่าซั่นอันก็สิซื้อดอกงวดนี้
ก็มีไปนะ เดี๋ยวมันท่านก็เจ้าอะไรแล้วนั่นลูกวันนี้วันที่15เนาะเน้นในลูกหมดก็ได้เนาะ
ค่ะ
ก็บอกว่า14ตัวเดียวเรื่องหมดเน้นในงงโยดว่ะ
ค่ะ
14ตัวเดียวล้างๆว่าไม่ว่ามันโดนบันดาลยังไงผู้เราฝันมาเมื่อลงปากเราก็ ตัดสินใจนั่นเลย เขียนในให้บ้านให้เมื่อเขียนเลยทางอย่างเดียว14ตัวเดียวได้หมดเลย
ค่ะ
โอ้ยก็ดีมันงมเลยนะตัวเดียวก็รู้หรอก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เป็นบุญอยู่พอได้กินได้ท่านนั่น
ค่ะ
เป็นว่า เลยซื้อเลยมันกินท่านมากับสาธุโมทนา บาทหนึ่ง2
ค่ะ
บาทก็ได้ทำบ้านนะพ่อก็บอกเป็นยังนะ
ค่ะ
ขอให้พ่อ นั่นละ
ค่ะ
จะขอมีคุณทานรับพร
ค่ะ
เลยสามก็ปัจจงปัจจัยมา ช่วยสามช่วยยังก็ได้ ให้ฟังรับพรเด้อญาติโยมบทสู่ผู้สู่คนบทประเทศนอกประเทศไทยก็ได้ ให้ผู้คนผู้ได้ ท่านมาสามน้ำผู้บ่ท่านกลางก็รับพรได้ที่เขาละ
ค่ะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายิโนจาตารโอธรรมาวัฏตามปิอายุวาโนสุขัง พระลังสา
สาธุค่ะ
ธุ ไปตัวมันมานี่เด้อขอให้ปล่อยให้มีคนบุญคนแย่งเด้อหมดเลย ก็ว่าไม่เท่านั้นได้พิกๆกันแล้วก็ผู้ก็บอกว่าเป็นยังไงก็ขอให้บึง
สาธุ
ว่ากันนะหมดแต่แนวว่าอาหารว่า เบาเท่านี่ละถ้าเมืองนอกเมืองหน้ากดไล่กดแท้เพิ่งแม่น ที่รู้อยู่ก็กดเขาเบิ่งเพิ่นโลกเพราะเพิ่นมีกำลังใจว่าเขาก็จ้าจ้าเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เขาก็เขาเบิ่งอยู่ บอกผู้เพิ่นเป็นสายบุญให้ผู้นี่แหละว่าได้สร้างได้สาที่ทางก็มีแต่ อาศัยเพิ่นนี่เลยว่าผู้เป็นผู้นำบุญและเพิ่นเป็นสายบุญหาปัจจุปัจจัยนำโยมมาสร้างมาหยังได้ว่าเพิ่นนี่ก็เป็นตัวบุญใหญ่เลยแล้วว่าสายบุญใหญ่ว่า
ค่ะ
แต่ผู้ก็ว่าเขาก็เจ้าเจ้าเลยบุญ ผู้สุคนเรา
ค่ะ ค่ะปู่อันสามตัวตรงนี้ปู่เน้นตัวใดค่ะ
นะ สามตัวตัวกันนี่205ละ
เน้น205เนาะค่ะ
นั่นละนั่นละเอาลูก
ค่ะหนูสิซื้อน้ำปูไว้อยู่ดอกค่ะสามตัว
ที่ไว้เบิ่ง เสียงดวงไปเพื่อใกล้ที่ว่าปีใหม่แล้วเกิดมันดวงดีไปลากไปตะพี่
ค่ะ
ดวงแผนดวงของเฮาละมือนึง มันมี7 ยาม 8 ยามหรือ 8 ยามอาทิตย์นึงก็มี7 มื้อก็8ก็มือร่างหู เลขคูมันเลขเป็นเลขดวงดาวคำ
ค่ะ
เดือนแรกมันที่แยกกันมันที่หลายคู่เขาแยกเป็นล่างเป็นบน
ค่ะ
เดือนมัน ออกใหม่เนี่ยเดือนเป็นมันที่คู่ทั้งร่วม เป็นอะไรนะ
ค่ะ
มันใส่บุคืออันนี้มันนะ ภาษาพระเจ้าให้ตัวครับคู่อะไรตัวตรงตรงนี้เงียบๆตัวเดียวอะไรเงี้ยคือเมื่อกี้เขาเป็น6 1มันที่เป็นบนเขาเป็น16กันกับเป็น14มันที่เป็นล่างเลย ที่ 4 9ที่เป็นล่างคำ9
ค่ะ
4ที่เป็นบนมันแยกไปกันแล้วมันเป็นอย่างนั้นตัวเดียวก็ได้
ค่ะ
นี่คือกันนั่นล่ะ
สาธุค่ะปู่เดี๋ยวหนูเข้าไปหาเด้อค่ะ
มารถว่างอยู่กูอยู่กูไม่อยู่
สาธุค่ะปู่
ไม่ได้มาจะมา
ค่ะมื้ออื่นค่ะ สา
แค่นั้นละเด้อวันที่ดีจะไปคนเจริญเจริญ
จ้าสาธุค่ะปู่ เอานะคะท่านผู้ชมนะคะ ปู่ก็บอกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข ที่ปู่เน้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปู่เน้น205นะคะท่านผู้ชมนะคะ ชุด3ตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะ ชุด2ตัวปู่เน้น05เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ชุดบนนะคะ ชุดล่างนะคะ ปู่เน้นที่35นะคะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะแปะตัวเลขให้ท่านผู้ชมอยู่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวน้องมดขีดเส้นก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมจะได้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จะมีตัวกันล่างนะคะ ตัวหนึ่งก็คือ38นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขก็จะหลายกว่าซุงวดนะคะ เพราะว่าปู่บอกว่าเป็นค้างแรมนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็เลยจะหลายนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็คิดว่า FC แฟนคลับน่าจะตามกันไว้อยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัวเลขนะคะ ให้มาข้างบนนะคะ วิ่ง 2 กับ 0 เน้นไปที่ 0 ค่ะ จับคู่นะคะ 205 620 ค่ะ เน้นที่ 205 นะคะ ข้างบน 2 ชุด 2 ตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะ 05 25 20 06แล้วก็26 ค่ะ เน้นไปที่ 05 นะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะข้างล่างค่ะ วิ่ง 3 กับหาเน้นไปที่ 3 นะคะท่านผู้ชมนะคะ จับคู่ออกมาเททั้งหมดหาคู่นะคะ เป็นชุด 4 คู่ละค่ะชุดกันอีก1คู่ ชุดเน้น1คู่นะคะท่านผู้ชมนะคะ ชุดเน้นนะคะ3 5ค่ะ ตัวรองลงมาก็จะเป็น 36 30 33 ค่ะ ตัวกันก็คือ 38 นะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะอันนี้ก็คือแนวทางของปู่อยู่กู่แก้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดมักก็ตามเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องมดก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ ผู้ใดสนใจครีมสนใจแคลเซียม สนใจผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะคะ ตาฝ้าตาฟางตามัวนะคะท่านผู้ชมนะคะ ต่อร่มต่อกระจกต่อเนื้อค่ะท่านผู้ชมกระปุกละ 490 บาทนะคะ ผู้ใดปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกโรคเกาต์โรคกระดูกพรุนนะคะ กระดูกทับเส้นนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้นะคะ แคลเซียมกระปุกละ 500 บาทนะคะ ฝากอุดหนุนเนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะบ่ว่าจะเป็นชุดครีมชุดละ 1,200 บาทนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำใบหน้าหมองคล้ำริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ซอยให้ใบหน้าดูกระชับผิวดูเต่งตึงหน้าดูกระจ่างใสนะคะ ผู้ใดสนใจก็ฝากอุดหนุนในเด้อค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้น้องมดขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ